มึงมาทำอะไร มึงจะมาไม้ไหนอีกเนี่ย ฮะ กูถามว่ามึงจะมาไม้ไหนอีก เฮ้ย อย่าร้องดัง อันนี้มันไอโจรป่านะครับทุกคนที่ผมเผา คืนนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์เรื่องน้อง ปุยยอให้ทุกคนเนี่ยฟังกันนะ เรื่องที่น้องเนี่ยโดน จูงมือเข้าไปในเมืองปริศนานะทุกคนนะ คือตรงๆเลยนะครับ น้องบอกผมว่าน้องเนี่ยเจอ คนที่นั่นเนี่ยแปลกหน้านะครับ แล้วก็ เขาโพกหน้าโพกตา แล้วก็บางคนเนี่ยถือมีดถืออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกคน น้องตอนน้องออกมาน้องก็เลยกลัว แต่น้องเข้าไปที่นั่นอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรน้องเลยนะทุกคนนะ ก็น้องกลัวไปเองนะครับ ออกมาก็เลยร้องไห้นะ เห็นหลายท่านเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็วันนี้มาตอบ คอมเมนต์ทีเดียวเลยนะครับนะ แล้วก็หนุ่มกะเหรี่ยงนะครับ หลังจากวันนี้นะครับ ผมก็กลับไปส่งเขาที่กระต๊อบแล้วนะครับ กระต๊อบที่เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่นะ แล้วก็พ่อแม่เขาอ่ะมีท่าทีที่แปลกมากๆเลยนะทุกคนนะ แปลกจัดเลยอ่ะทุกคนน้องก็เลยหนีออกมานะครับ ทุกคนนะ วันเนี้ย ผมยังไม่มีโอกาสไปหาพ่อแม่เขานะครับ ทุกคนเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้ผมจะไปดูนะว่ามันแปลกยังไงนะทุกคนนะ ระหว่างที่ผมนั่งเล่าเหตุการณ์ให้พี่ๆได้ฟังพักหนึ่งนะครับ เหมือนมีเสียงนะครับ คนร้องนะครับ วิ่งมาตรงข้างหน้านี่นะ แล้วก็ชาวบ้านบ้านนู่นนะครับ มองใหญ่เลยไม่รู้ว่าเป็น ใครนะครับวิ่งมา แล้วก็หมาหอนดังมากเลยนะครับ เหมือนเจอ อะไรสักอย่างนะครับ หมาก็เห่าฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับ ข้างบนก็เห่านะครับ ได้ยินกันไหม ลองฟังกัน มันมีเสียงคนร้องอยู่ นี่หน้าบ้านผมเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นคนมะทุกคน เขาพูดอะไรอ่ะ เขาพูดอะไรอะทุกคน มันมีเสียงพูดจริงๆพี่ๆผมเล่าสักพักหนึ่งผมรีบออกมาเลย คือได้ยินจริงๆอะ มันดังจากทางไหนอะทุกคน เสียงแบบโหยหวนมาก มันไม่แปลกที่ว่าหมาแม่งแบบ เห่าดังมากๆเลยนะครับทุกคน จากด้านนู่นนะหมาเห่าแบบอย่างดังเลยอะ เหมือนแบบหมามันเจออะไรสักอย่างนะพี่ๆหอนกันเป็นแถวๆเลย ลองฟังกัน มันดังจากฝั่งไหนพี่ๆบนเขาไหมเดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน มันดังจากฝั่งไหนทุกคน กลางคืนอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ หลอนมากบอกตรงเลยนะครับ อันนี้หน้าบ้านผมนะ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรนะครับ ใครอะ ออกมานะครับทุกคน น่าจะเป็นไอ หมาใครก็ไม่รู้นะ ไม่น่ามีอะไรนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะกลับ เข้าไปที่บ้านแล้วนะครับ คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะ หมาใครอะ หมาใครเนี่ย ไม่รู้หมาใครนะครับทุกคน วิ่งผ่านมาเลยนะครับ เมื่อกี้ก็หมาเห่ากันเป็นแถวเลยนะครับฝั่งนู้น เสียงร้องมันออกมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้มันดังจากตรงไหนนะครับพี่ๆ แต่ว่าผมคิดว่านะ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะครับ ขอเดินกลับไปเอามีดก่อนนะครับทุกคน เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรการันตีได้นะครับ เรื่องความอันตรายนะครับทุกคน หยิบกระเป๋าไปเลยนะครับทุกคน มีดผมก็น่าจะอยู่ด้านในนี่นะ อุ้ย ให้ตายเถอะ ลืมมีดไว้ตรงที่สวนทุเรียนเข้าแล้วนะครับพี่ๆยังดีนะครับผมมีมีดอีกใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเสือก็นอนเฝ้าสวนทุเรียนของคุณลุงอยู่นะครับช่วยคุณลุงเนี่ยเฝ้านะครับ ก็ น่าจะเอากลับมาให้ผมนะพรุ่งนี้ แล้วก็นี่ครับ มีมีดอีกใบหนึ่งนะครับมีดนี้ครับเป็นมีดอาคมนะ เอาไว้สำรองนะครับว่าเวลาแบบเจอทูตผีปีศาจอะไรเงี้ย มันจะเหมาะนะครับ หรือว่าเจอคนชั่วอะไรเงี้ยทุกคน ปราบได้ดีมากๆเลยนะ ใครอะ ใครอะ ฮะ ใคร มันพูดเหมือนแบบช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ใครอะ เฮ้ย ใครวะ มึงใครอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันเหมือนไอ้โจรป่าที่ผมเผามากทุกคน เฮ้ยมึงมาทำอะไร กูปล่อยตัวมึงไปแล้วมึงมาทำอะไร กูถามว่ามึงมาทำอะไร มึงมาทำอะไร มึงจะมาไม้ไหนอีกเนี่ย ฮะ กูถามว่ามึงจะมาไม้ไหนอีก เฮ้ย อย่าร้องดัง อันนี้มันไอโจรป่านะครับทุกคนที่ผมเผาทุกคนจำได้ไหม มันคลานมาขอความช่วยเหลือนะครับ มึงไป มึงคลานมานี่ได้ไงใครมาส่งมึง นึกกี่เมื่อนั่นแหละ น้ำมาภาษายเมื่อเชิญนะนบโอทงโยโซ ผมบอกเขาว่า ถ้าต้องการความช่วยเหลือจริงๆอ่ะ คืนนี้ผมก็ไม่พาเขาเข้าบ้านให้มันอยู่เนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาช่วยมัน ไป ไป ไม่ต้องมาไม่ต้องมา มึงรู้จักบ้านกูได้ไง ฮะ มึงรู้จักบ้านกูได้ยังไง กูถามมึงอะ อ๋อฟังไทยไม่ออก ในกี่เมื่อนั่นแหละ
ไม่ใช่อย่ามาเทละ
บอกให้ผมช่วยมันหน่อยมันจะตุยแล้วทุกคน เป็นไรเดี๋ยวมาช่วยพรุ่งนี้ ช่วยมึงตอนนี้มึงมาทำอะไรกูจะรู้ไหมเนี่ย ยี่กี้มาเชิญนะนมาอังวออยู่เชียนมากี่มาชนะแหละมา เสียนะสานะสานะนะตัวชนะแหละ พอผมไม่ไว้ใจนะครับพี่ๆผมบอกมาแล้วนะครับ คนชั่วมันกลับใจยากนะ เอ้ยไม่ต้องมาพนมมือไหว้ใจอ่อนหรอกไป มึงจะไปดีๆหรือว่ามึงจะไปด้วยมีดนี่ น้ำมาลีเหรอ นันลี่บานานาเบอร์อย่าดอง ไป เฮ้ย ล้มแล้วทุกคนล้มอยู่ตรงนู้นหรอ ทุกคนเอาไงดีอีกใจหนึ่งก็สงสารนะ อีกใจหนึ่งเนี่ยถ้าผมช่วยเนี่ยมันจะทำอะไรผมไหมตอนคืนเนี่ย มันมาแก้แค้นหรือเปล่า เอางี้ เฮ้ย มึงอยากจะให้คนช่วยไหม แล้วนายนะโอเลยโย นะชินะโอเลยโยทงซี ไม่น่าโอเลยโยซีนะ อย่าพี่นะโอกี่คนยังไม่กี่มาเชิญนะ ผมบอกว่า ถ้าคืนนี้อาศัยอยู่ที่นี่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาช่วย คืนนี้ห้ามเข้าบ้านผมโดยเด็ดขาด ถ้าเข้า คุณจะไม่โดนแค่ไฟแน่ๆนะ นมาเบอร์ยะขะ อุ้ยล้มอีกละ ทุกคนผมใจร้ายกันไปไหมอ่ะ สงสารนะครับใจหนึ่งก็อยากช่วย มันล้มแล้ว คือผมสงสารนะครับพี่ๆถ้าผมช่วยเนี่ยผมจะมองยังไงดีอ่ะ เนี่ยผมว่าแล้วทำไมหมามันหอนกันนะครับอย่าดองนะเอ๊ะ ชิน้องใครนี่อ่ะ ชิน้อง ใช่น้อง ผมบอกว่าผมไม่ฟันมันนะนั่งคุยกันก่อนนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเผามันไปมันหายไปเลยนะครับพี่ๆนับเบอร์นั่นแหละนับเบอร์ไปแล้วมาเบาแหละ ฮะ ไปแล้วมาเบาแหละ น่าโซ่ใช่ ทุกคนผมบอกหลังจากที่ผมเผามันได้เนี่ยมันโดน กลุ่มพวกเพื่อนๆมันเนี่ยเล่นงานมันยับเลยนะทุกคนเพราะว่า มันทำให้เรากลุ่มพวกมันอะเสียแผนนะครับทุกคน มันก็เลยโดนนะครับ แล้วยมันนี่นั่น40 บาทล่ะ ฮะ ยันเน่น่ะซีไอ้กงนั่นนะ ไม่มาช่องอะ ผมมันจะทุกคนมันบอกมันจะตุยแล้ว มึงมานานยังเมื่อกี้พยายาม ฮะ เมื่อกี้พยายามช่วยมองหน่อยนะ เขา อ๋อหมาไล่กันนะครับ เดินไม่ค่อยได้ทุกคนเดินแกกับเดินกระเพกกระเพกด้วย แล้วก็บริเวณนี้นะครับเหมือนจะโดนไฟไหม้ที่ผมเผาไปนะครับพี่ๆวันนั้น ผมตั้งใจจะแก้แค้นเลยไงพี่ๆเพราะมันมากระทืบผมนะ คือเขาทำตามคำสั่งนะครับพี่ๆ กลิ่นเหม็นนะครับพี่ๆนะเพราะว่าไฟน่าจะเผาแก กลิ่นเหม็นมากด้านในนะครับไม่สามารถเปิดได้นะครับพี่ๆเป็นภาพที่แบบ คือจะบอกว่าไงอุกอาจนะครับ อุกอาจมากนะครับ อย่ามาเชิญนะนักเรียนเลย มึงคานมาเนี่ย มึงค่อยๆมา มารอที่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาดู ถ้ามึงยังอยู่ที่นี่ได้เดี๋ยว กูจะช่วยมึงเดี๋ยวมึงมาเชิญนะ เนอะช่วงไหนอ่ะ ช่วงไหนอ่ะ กูโคลินแล้วเนอะอยู่ลินนาวได้ยังไงเลยกี้ ช่วงนะ ไม่น่าลีนาด้วยยังไงนะอย่าดูไส้นะ ผมบอกว่าฟังผมนะคืนนี้ไม่ว่ายังไงนะครับ ห้ามไปข้างในบ้านผมโดยเด็ดขาด นะครับเพราะว่าผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วไงพี่ ค่อยๆค่อยๆ ถ้ามันเข้ามาเนี่ยผมบอกว่าผม ฟันมันจริงๆแน่ๆนะครับ มันค่อยๆไม่ต้องรีบ โอเคนะ กูโคอีกอยู่นะ เฮ้ยสงสารนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าสงสารคนง่ายด้วยไงเจออะไรแบบนี้ก็แบบ อยากจะช่วยอะพี่แต่ว่าใจหนึ่งผมก็กลัวไงพี่นะน่าจะเข้าใจผมอยู่นะครับ สั่นเลยนะครับ มันหนาวสั่นเลย เออ <coughs> มึงทนอยู่อย่างนั้นแหละมึงทำบาปไปเยอะ น้ำมันเฉดียบาเอิญน่ะนะ โอ้ไปเยอะสุดละ แล้วเนยไม่น่ากินนานได้ยังไงนะอย่าดูไส้นะ ถ้าพรุ่งนี้เช้ามึงยังอยู่ที่นี่ได้กูจะช่วยมึงให้เต็มที่ แล้วเพื่อน <coughs> นะโซลาโมบาเนี่ยนะยังไม่มายังรี ดูไส้ไว้ <coughs> พนมมือไหว้ผมใหญ่เลยนะครับ โหแล้วถึงว่านะหมาแบบมันหอนแบบหอนกันเป็นทอดๆเลยนะครับ แล้วดูดิมอมแมมมากเลยนะครับ คือมอมแมมมากชวงอ่ะชวงสา หนาวทุกคนเขาบอกว่าเขาหนาวนะครับ เอาละ คืนนี้อยู่นี่นะ อย่ามาท้ายละอย่ามาท้ายไม่ละ พี่ๆผมก็ว่าเขาแบบแปลกใจนะครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับพี่ๆเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ผมเคยจำได้ว่ามันเคยส่งเด็กมาดูหน้าบ้านผมไง เวลานั้นผมก็จำได้ว่าแบบ มันไม่ได้ แบบว่า มันไม่ใช่เหตุการณ์ทั่วไปแล้วอะคือผมพอรู้แล้วอะว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างผม นั่งเล่าได้พักหนึ่งนะครับผมรีบปิดคลิปแล้วก็รีบออกมาดูเลยนะครับ กูโคยยังอยู่นะ โอเคพี่ๆผมบอกว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมมาดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมหาอะไรให้กินนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับไปรอที่บ้านละเพราะว่าผมไม่ไว้ใจนะครับ ถ้าผมให้ไปอยู่ที่บ้านผม มันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกคนบาดเจ็บยังไงมัน ตั้งใจจะเอาคืนมันก็เอาคืนได้ทุกเมื่อแหละ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไป นั่งเฝ้าหน้าบ้านนะ ถ้ามันมาเนี่ยผมบอกละผมไม่ไว้ชีวิตนะเพราะว่าถ้ามันไม่ฟังคำพูดผมอะผมไม่ไว้ชีวิตมันแน่แต่ถ้ามันยังอยู่ที่นี่พรุ่งนี้เช้าผมจะให้ความช่วยเหลือ เดี๋ยวยังไงไว้รอดูกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอกลับ ไปนอน แล้วนะครับพี่ๆนะมันดึกแล้วนะครับโอเค